พี่น้องปองไปสุขุสุขคนมาดู มาดูมาดูจอนฟอนจ้ะทุกคนป้าเพิ่งรู้ว่าตัวแบบนี้คือจอนฟอนเนาะป้าเจอบ่อย แถวบ้านแถวนี้เยอะมากเลยจ้ะ เข้ามาหากินอะไรต่ออะไรในบ้านเนาะ หน้าตาเขาจะเหมือนหนู เหมือนกระรอก กระรอกเขาก็จะมีหางใหญ่ๆเนาะ แต่จอนฟอนเขาจะหางเขาไม่เป็นเป็นพวง ทีแรกก็คิดว่าหนู หนูเขาก็ต้องมีฟันสองซี่เนาะ ไม่เคยได้ยินแต่ชื่อไม่ค่อยเห็นหน้า <laughs> ไม่รู้จักหน้าตา เพิ่งรู้จักวันนี้แหละนี่คือจอนฟอนจ้ะทุกคน ดูหน้าตาเขาซะไหนฟันเป็นไงบ้างมีฟันสองซี่ไหมไม่มีแน่ๆเขาอ้าปากให้ดู มีฟันสองซี่ไหม ไม่มีนะจ๊ะฟันเล็กๆเขาจะเต็มปากเลยจ้ะ ทางนี้ทางนี้ ทางนี้ทางนี้ จอนฟอนน้อยวันนี้แล้ว ช่างเขาดักไว้จ้ะติดก็เลยลองถ่ายให้ดูเฉยๆนะคะทุกคนขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ ไหนอ้าดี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 จมูกเป็นแผลหมดแล้วเจ็ดซน อย่าอย่ามุดสิ กรงเขาคมเนาะ มุดกรง เอ๊ เขาเรียกว่าจอนฟอนหน้าตาเป็นอย่างนี้นะจ๊ะทุกคนไม่มีฟันเหมือนหนู ฟันเล็กๆเต็มปากเลย หางก็ไม่เหมือนกระรอก จอนฟอนนี้เขากินกันนะคะกินเหมือนหนูอะจ้ะทุกคน เอาไปลาบเนาะ <laughs> แต่ป้าก็ไม่เคยกินหรอกว่าแต่เห็น ที่มันหายากเนาะแถวบ้านนอกเราไม่ค่อยมี แต่ในกรุงเทพเยอะมากเลยจ้ะทุกคนนี่นี่ช่างเขาดักไว้จ้าป้าก็เลยมาถ่ายให้ดู นะ ไหนอ้าปากชิ อ้าปากชิ อยู่นอกบ้านจ้ะทุกคน ดูผักป้าก็กำลังงามจ้าเดี๋ยวสิกินได้แล้วนะจ๊ะเก็บไปกินได้แล้วจ้ะทุกคนสอง เดือนหนึ่งแล้วเนาะสามอาทิตย์เนาะ ประมาณสามอาทิตย์ได้ ขึ้นงามเลยจ้ะทุกคน ปลูกไว้พอได้กินจ้าปลูกไว้ก็ได้กิน <laughs> ปลูกเล่นๆไป อันนี้ก็เก็บกินได้แล้วจ้ะ เดี๋ยวจะต้องทยอยเอาออกไปขยายเขาออกไปปลูกกระถางอื่นจ้ะทุกคน เดี๋ยวว่าเย็นๆมีเวลาก็จะมาทำนะจ้าตอนนี้ก็ดูดูไปก่อนจ้าทุกคน ถ้าเราหว่านห่างๆเขาก็จะโตเนาะ เขาก็จะโตไวเนี่ย เก็บกินได้แล้วนะจ๊ะเนี่ยถอนไปกินได้แล้ว อ๋อ ถอนกินแล้วจ้า <laughs> เดี๋ยวจะให้เขาขนกระถางมาไว้แถวนี้ ผักตีนเป็ด เพิ่งจะปลูก นี่ก็ยังไม่ได้ปลูกอะไรเลยจ้ะทุกคนเดี๋ยวจะขยายผักที่ป้าดูเมื่อกี้แหละมาปลูกนะจ๊ะ เข้ามาขายอะไรแถวนี้ มีของขายด้วยจ้ะทุกคน โต๊ะ โต๊ะสแตนเลส หม้อซึ้งนึ่งข้าวกะละมังโอ้โหกะละมังซักผ้าล้างผักจ้ะทุกคน ใหญ่มากเลย ที่หน้าบ้านก็ ถาดกระทะใบมะเริ่มเลยตะแคง ชั้นวางของปิ่นโต ที่นึ่งที่นึ่งปลานึ่ง ผักจ้ะทุกคนเลย เยอะหมดเลย เริ่มกลับมาขายของแล้วนะจ๊ะ ประเทศเปิด กระชอน ตะหลิว มีทุกอย่างเลย <laughs> ที่กองผัก สวยๆจ้ะทุกคนผู้ใดอยากได้มาซื้อเด้อจ้านี่ หม้อ หม้อ ค่ะ สวยจ้ะของของใช้แบบสแตนเลสนะจ๊ะ ทัพพีตะหลิว เยอะมาก มีคนขาย ขายมะพร้าวก็กลับมาแล้วจ้ะทุกคน เริ่มจะกลับมาทำมาหากินกันแล้วเนาะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่รับชม ขอให้ขายดีๆเด้อ บรรยากาศหน้าบ้านนะจ๊ะเนี่ย มาถ่ายมาดูจนฟอนพอดีเขาเห็น เห็นเขามาขายของก็เลยมาถ่ายจ้ะทุกคน บรรยากาศหน้าบ้านนี่แหละ เออดูเดินฝั่งดูหน่อย ซึ้ง ซึ้งนึ่งข้าวก็ได้นึ่งปลาก็ดีนะจ๊ะหม้อสแตนเลสทั้งนั้นนะเนี่ยที่โกยขยะก็มี ที่ครอบจานก็มีจ้ะ ปิ่นโต พระ ราวตากผ้าก็มีจ้ะทุกคน ไม่ใช่ตลาดนะจ๊ะข้างบ้าน สวยๆราวตากผ้า ราวตากผ้าสแตนเลส ที่ย่าง ไม้หนีบนี่สวยจัง ขายพร้อมกับราวเลยเนี่ย ไม้แขวนผ้าจ้ะทุกคน รถขายมะพร้าว ขายใส่ ไม่รู้ราคาเท่าไหร่นะอันนี้น่าจะเป็นที่บีบมะนาวเนาะ บีบมะนาวบีบน้ำส้ม ช้อนส้อม นี่คืออะไรอ่ะ นี่คืออะหยัง เอาไว้กองอะไรเนาะ กองส้ม กระทะทองเหลืองก็มีจ้ะทุกคน มีด กระทะน่ารักมากเลยอะ กระทะสีทองน่ารักมากเลย หม้อเนาะหม้อสีทอง อยู่หน้าบ้านนะจ๊ะทุกคนก็เลยมาถ่ายได้ พอดีออกมาเห็นเขาวางขายอยู่จ้ะ